ของขายหลายนะครับ พี่น้องครับตลาดอำเภอ Uthumphonphisai นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของตลาดสด อำเภอ Uthumphonphisai นั่งสามล้อชมตลาดครับมื้อนี้โอ้บรรยากาศสองข้าง ทางสองฝั่งเนี่ยโอ้เขาทานะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่านครับเช้าวันนี้ ผมอยู่ที่ตลาดสดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้พาทุกท่านมา เดินชมตลาดกันนะครับคุณผู้ชมครับ ไปชมตลาดสดของอำเภอ Uthumphonphisai กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทางนี้ก็เป็นอาคารของตลาดสดนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับตลาดสดโอ้ มีรถสามล้อนะครับ เดี๋ยวเราไปถามสามล้อกันดูนะครับว่า กี่บาทกันนะครับ เดี๋ยวจะลองไปถามสามล้อดู สวัสดีครับ ครับผม สีให้ผ้าไปหนีเนี่ยไปเสร็จนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายเขาหลังตลาดแล้วก็อ้อมมานี่
แล้ว
พี่น้องครับเดี๋ยวสิผ้านี่ครับ พาไปเที่ยวตลาดสดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษได้บ้านเอาขึ้นสามล้อไปเลยเอาไปเนาะครับเนาะไป นี่แหละครับพี่น้องครับ สามล้อเที่ยวนะครับ พี่น้องครับ นั่งสามล้อเที่ยวตลาดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ละ ตอนนี้ก็สิพาไปตลาดเจ้าอยู่บ้านไหนของพ่อใหญ่ อ๋อบ้านสาผู้บ่ อันทางพุ่นบ่ครับทางไปทางปางกูเนาะ ปางกูแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลยเนาะบ้านสาผู้นี่ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของตลาดสดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษครับนั่งสามล้อปั่นเพื่อที่พาทุกท่านชมบรรยากาศของตลาดสดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษครับ มีสามล้อเลนจะขั้นพ่อใหญ่อยู่นี่
4-5 ขั้น
อ๋อประมาณ4-5 ขั้นเนาะ ถึงถนนใหญ่แหละครับพี่น้องครับโอ้สะดวกสบายนะครับพี่น้องครับระวังนะครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศของตลาดสดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ของขายหลายเนาะครับเนาะ นี่ของ โอ้ของขายหลายนะครับ พี่น้องครับตลาดอำเภอ Uthumphonphisai
เขาเก็บแน่แล้วนี่
บ่ตอนนี้เริ่มเก็บแน่แล้วบ่
ครับเขาเก็บหลาย
ครับ ผู้ใดมาเที่ยวตลาดก็ มานั่งสามล้อปั่นได้นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของตลาดสด อำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับมื้อนี้นั่งสามล้อชมนะครับ พี่น้องครับ นั่งสามล้อชมตลาดครับมื้อนี้โอ้บรรยากาศสองข้าง ทางสองฝั่งเนี่ยโอ้เขาทานะครับ พี่น้องครับ นี่คือตลาดสดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็เป็นอำเภอที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษครับ สองข้างทางเพิ่นก็ขายของเต็มเลยต้องเป็นช่วงเช้านะครับ สายๆนี่ก็สิบ่มีแบบนี้แม่นบ่ครับเนี่ยคุณลุง อ๋อห้างๆบ่ครับแต่เช้าๆจังซี่นี่เต็มแนวนี้เลยเนาะ
เก็บหลายเกิน
โอ้เขาเริ่มเก็บแล้ว
สองถึงแล้ว
โอ้เริ่มมีแต่ตี 2บ่ครับตลาด อ่ะแล้วก็อ้อมมาทางนี้นะครับพี่น้องครับ
สองครับ2 โมงเช้าเขา
โอ้2 โมงเช้าก็เริ่มเก็บแล้วเนาะ
เก็บโมงกลัวๆผมไป
ครับนี่แหละครับบรรยากาศของตลาดสดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษครับ ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่และก็เจริญนะครับพี่น้องครับอำเภอ Uthumphonphisai ผมให้คุณลุงเพิ่นปั่นสามล้อผ้าเที่ยวอำเภอ Uthumphonphisai นะครับ เป็นที่จอดรถของตลาดนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นอาคารของ ตลาดสดนะครับนี่มี ATM กสิกรมี ATM ธนาคารกรุงเทพนะครับ มีหมดทุกธนาคารเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดสดอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นตลาดเช้านะครับพี่น้องครับ ถึงหมองจอดรถนะครับพี่น้องท่านนี้คือเขาวัดนะครับพี่น้องครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ